สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีแอดมิน
ครับผม
FC ผู้ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับ
มัน
เป็นยังไงบ้างหลังจาก
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ปล่อยชุดต่องวดมา
ครับชุดต่องวดก็จะได้ตัวเลขแบบนี้มา ชุดต่องวดได้แบบนี้มา
ก็คือปู่มาเขียนให้
แมน
อันนี้คือเป็นชุดต่องวดเนาะครับบ่ทันได้แปลออก
แมนอันนี้คือเพิ่นเขียนให้ที่นะ เพิ่นเขียนให้ที่
คลิปแรกเลยครับ
ในความฝัน
ครับผม
ต่องวดอ่ะเพิ่นมาเขียนให้เพิ่นว่าเพิ่นออกพรรษาแล้วเด้อก็เลยว่าเพิ่นมาเขียนเลขให้นั่นล่ะผู้พอที่เพิ่นเคยมาหาดูๆล่ะ
เจ้าที่เจ้าทาง
มาบอกถือดูๆเห็นไหม
ครับผม
เพิ่นมาบอกประจำเลยเนี่ย
ผู้นี่ล่ะผู้ให้
คันเพิ่นได้มานี่มัน
อ่า
ถือประจำเลยเนี่ย นั่นล่ะนั่นล่ะเพิ่นเขียนให้จังซี่ละ
FC
ครับ
เห็นเป็นตัวใดกับพิจารณาเอา
ครับเอา
วันนี้ขึ้นต่อมาฝันเพิ่มบ่ยังไง
หลังจากที่แอดมินมาเนาะป๋ามาแล้วผมก็ฝันมาได้สองคืนแล้วดิ
โอ้
ต่อๆกันเนี่ย คืนก่อนนั่นคืนก่อนก็ได้ตัวหนึ่ง
อ๋อได้ตัวหนึ่ง
แม่นเมื่อคืน
ได้ตัวเดียวนี่บ่
ได้ตัวเดียว
อ๋อได้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามตัวเดียวสิ
ได้ตัวเดียวโคโลได้เจ็ด
ได้เจ็ด
ได้เจ็ดตัวเดียวโคโล
คืนแรกคืนแรกอ่ะ
บ่ขึ้น
คืนก่อนนี่
งาน หลังจากที่ออกทูบมาแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้เมื่อคืนนี่ได้อีกบ่
เมื่อคืนนี่ก็ฝันไม่หมาดๆเลย
เออ
ได้สาม
ได้สามตัวเดียว
แม่นเมื่อคืนได้สาม
ได้ตัวเดียวอีหลีนะครับได้สิครับผมบ่
ได้จังไดติ
เออ
ในความฝันนี่คือคืนหลังจากป่ามาหาแล้วเนาะ
เออ
คือหลังจากไอ้ต่องวดมาแล้ว ที่มันเป็นเลขมันแล้วงองๆอยู่กลางๆเนี่ย
เออ
มาคืนว่านนี่แหละมาฝันว่าเขามาซื้อมาขอซื้อไก่น้ำจากแนวสัน
เออ
ซื้อไก่มากินมันนับนับนับเบิ่งมันละมีอยู่เจ็ดไม้นี่ฮะ
อ๋อ
เออเอาเบิดนั่นละเจ็ดไม้เอาทั้งเจ็ดนั่นละ
ปิ้งไก่เนี่ย
แม่น
มีอยู่เจ็ดปิ้ง
ครับ
เฮ้ยมันตัวเดียวนี่มันสองตัวดิ สองตัวอยู่ดิ
ของมาแต่ไส
เอาเจ็ดปิ้งเนาะ
แต่ว่าผมเอามือนับสองทางเด้
เออ
มือสองทางผมกำขึ้นมาสิกำขึ้นมามันนับ
อืม
นับ
จับออกจับออกจับออก
จับออกจับออก มันได้เจ็ดใหม่
โอ้ก็เลยว่าได้เจ็ดตัวเดียว
เออผมเลยว่าได้เจ็ดตัวเดียว ผมบ่ฮู้สิแปลจั่งไรนะ
เออ
แต่ผมคิดว่า ผมในฝันอ่ะ
เออ
มันนับได้เจ็ดไม้ไหม
เออ
ก็เลยกำเจ็ดไม้น่ะขึ้นมา
เออ
เอามือข้างนี่น่ะกำ
หวบเลย
หวบเลยหวบเลยกำแล้วก็เอาให้เพิ่นนะ
อ๋อ
เอา
อันนี้คือไก่ย่างนะครับว่ามันไก่เป็นนะครับเด้อ
ไก่ย่างแล้ว
ไก่ย่างแล้วเนาะครับเนาะ
ไก่น้อยเด้ไก่ดูไอ้เครื่องในมันหนา
อ๋อ
นะจับหวบนี่ให้เพิ่น
เออ
ละที่นี่เมื่อคืนนี่
อืม
เพิ่นมาอีกวันนี้
เออ
เป็นผู้หญิงผู้นี้คนมีอายุพอสมควรแล้วล่ะ
อ๋อ
มาบ่อันบ่ฮู้จักเด้
อ๋อบ่ฮู้จักกับเพิ่น
บ่ฮู้จัก
อืม
เพิ่นว่า <coughs> ใส่ไก่ย่างข่อยสั่งไว้สามไม้
โอ้
<laughs> เอา
เออ
ข่อยสั่งไก่ย่างไว้สามไม้
เออ
ของข่อยอยู่ไสเอามาว่าซั่น
เออ
ก็เลยได้เอิ้นแล้วโอ้โอ้อยู่พี่แม่อยู่พี่อยู่พี่ซั่น
เออ
มันอยู่พี่
เออ
โอ้มันอยู่ดีบ่ซั่น
เออ
มันก็ย่างเข้ามาไก่สามไม้อีหลี
เออ
สามตัวเลยเด้บัดนี้
เออ
<coughs> ตัวบ่ใหญ่เลยสามตัว <coughs> สั่งไว้สามตัวสั่งไก่ไว้สามตัวอยู่ไสว่าซั่น
เออ
ผมก็เลยว่าผมได้สามตัวเดียว
<laughs>
แปลเอา
เออไปเอาก็ได้สามตัวเดียว
เอาบัดนี้ป้าฟังแล้วว่าได้หยังแหน่ซั่น
เอ้าเจ็ดปิ้งก็สิบ่78ติเนาะ
ฮะ
เจ็ดปิ้งก็สิบ่78ติว่า
เอาบ่
คันตีไปจังซั่นเนาะอันบัดนี้ก็สามปิ้งก็สิ38เนาะ ว่าตีว่าแต่ว่าพ่อเพชรว่าได้เจ็ดตัวเดียวก็สิแม่นเจ็ดของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ได้สามตัวเดียวก็สิสามนั่นล่ะเพิ่นบ่ตีเอาปิ้งเอาหยังเนี่ย เออ
แต่ว่าผมว่า
เออ
คืนที่ว่ามันได้เจ็ดอะเนาะ
เออ
ผมกำที่ผมว่ามันสิเป็น75บ่
ฮะ
ก
เอ้า
กำ
มันก็ไปได้เบิดแล้วกำก็สิเป็นเก้าอีกแล้ว
บ่แต่ที่ชัดๆก็คือว่าเจ็ดนั่นล่ะ
เออคือเจ็ดแล้วมันเจ็ดแล้วเนาะ
ว่านั่นก็คือ
มันกำมือหานิ้วมันก็สิเป็น75ก็ว่าได้แล้วเนาะคันผู้บางคนก็สิตีไปจังซั่นนะ
ผมก็ตีว่า75นะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมฝันว่าใส่ไก่ข่อยสั่งไว้สามโตนะว่าซั่น
เออ
ไก่ย่างข่อยสามตัวอยู่ไสว่าซั่นก็มาถามหา
อืม
ห่วยเมียก็ว่าเอ้าฝันเห็นยายนี่อีกแล้วทั่วนี่มันผู้ใดนี่วะ
ก็เลยว่าขึ้นแรกก็ว่าได้แค่เจ็ดตัวเดียวขึ้นสองก็ได้สามตัวเดียว
นั่นล่ะ
ก็เลยมี 73 37
ครับ
โอ้อันมือหานี่ก็บ่เอาหัวมันพุ่น
ก็75
75ดิเอามันก็มีแล้ว
เออ 75 73
มัน
มันมีอยู่แล้ว 75
เออ 57 75มีแล้ว
ก็เพิ่ม 73 ลงไป นี่เด้นี่เด้
เออ นี่เด้
37
73
โอ้ย
บัดนี้พ่อเพชรนี่คือมั่นใจนี่ มั่นใจตัวใด
ครับ มั่นใจ
เออ
ตัวใดติ
เออ
ก็นี่ล่ะ
มั่นใจชุดเฮาปล่อยออกไปชุดแรกบ่
แม่น ชุดนี้ล่ะ
ชุดเฮาปล่อยออกไปชุดแรกมันเป็นตัวใดครับ 59 บ่
ก็นี่แหละชุดแรก
59 159 โอ้ย
ฮะ
157 157
ก็นี่ดิ
เออ เออ นี่ 157 เฮาปล่อย
นี่แหละ อยู่ในนี่เลย
อยู่ในนี่เลย
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีอย่างที่
แม่น 73 75
เออ มื้อนี้ตัดสองตัวพร้อมเนาะ
73 75 79 มันบ่ล่ะ
เออ
นี่ดิ
เออ มันมีอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
มันมีมาอยู่แล้ว
72 73 75 79
เออ มันมีแล้ว บ่ต้องตัดแล้วเนาะ มันหลาย
ครับ
นี่มันเพิ่น
บ่มีแต่ 75
75 บ่มี
คน
นี่เด้
บ่ โอ้
57 75 มันสิเขียนสองตัวให้ค่อยเอาที่เอฟซีก็ได้
<laughs> ให้เพิ่น
เอาเขียนให้
เอาผู้ใดโชคก็ได้เท่านั้นละ
เออ เขียนสองตัวมันก็ได้ บ่ยาก ปฏิว่าบ่เห็น 75 ข้อยก็เอาตั้งแต่สามตัวแล้ว ปฏิว่าอีก มื้อนี้เน้นๆ ให้ มื้อนี้ ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อเพชร เน้นๆ หนักๆ 37 ตัวบ่วงกลมก็เอาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับ มี 12 19 บ่ทันได้ลงใน 19 91 กัน
แล้วออก 00 ผู้ใดจะไปถืกเนาะ
แม่นอีหลีอยู่ โค้งสุดท้ายแล้วครับ เอฟซีครับผม
ไก่กะเก้า
เออ ไก่กะเก้าคน
กำกะห้าติ
เออ มันก็มีอยู่เด้ 95 59 ก็ได้
เจ็ดไม้
เจ็ดไม้ก็ 57 ก็มีอีก
73
เออ สามไม้ก็
มีเท่านี้ล่ะ
มันก็มีเบิดครบ
เนาะ ครับ
สงสัยเพิ่นสิเน้นสองตัวบ่
กันให้คืนละตัวหนึ่งเนาะ
เออ คืนละตัวหนึ่งสองตัวก็มี 37 มี
จับใส่กันก็สิเป็น 73 ตัวผมว่า
แม่นอีหลีอยู่
ซึ่งมันก็ตรงกันกับเลขที่ออกคลิปแรกเนาะ
แม่น แม่น มันก็มีอยู่ในนี่เบิด
ครับ เท่านั้นล่ะ เลขบ่หลายตัวเด้
เออ อันซุมแปลซื้อซุมนี่ แต่ว่าซุมบ่แปลคือมี 157 นี่บ่ได้แปล
ครับ
กับ 75 กับ 37 นี่ นอกนี้ซุมแยกออกเป็นสองตัวก็มี 27 เท่ากับเฮ็ดได้นี่ มี 12 มี 97 เท่ากับมาออกนี่ มันก็คือส่งหลาย คือแต่ที่จริงแล้ว เลขแปลออกไปซื่อ ขยายออกไปวันแปล เออ
ครับ เอา ตามนี้เนาะ
ครับ ขยายความออกไปมันก็เลยส่งเบิ่งหลาย แต่ว่าเลขมันก็ตัดออกจากสามตัวนะครับ บ่หลายดอก
โชคดีทุกท่าน สู่ผู้สู่คน
ครับ
เอฟซีก็ได้
เพราะว่าหลังออกพรรษาเฮาเนาะ
ครับ
ก็สิได้ คันมีโชคมีหมานก็สิได้ทำบุญนำกัน ครับ เอฟซีครับ สิได้บุญนำกันได้หลายคน ต่างคนต่างได้เฮ็ด ผู้นั้นผู้ใดเฮ็ดก็ได้ล่ะครับ เอฟซีครับผม พ่อเพชรเพิ่นให้แนวทางซื่อเด้อครับเด้อ เอฟซีครับ เพิ่นบ่ได้บอกเลข แต่เพิ่นเขียนให้
บ่แม่น เพิ่นมาเขียนให้ในความฝัน
เขียนให้ใน
เขียนให้ในความฝัน
มันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ครับผมเนาะ ขอบคุณพ่อเพชรไก่ย่างหลายๆ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ